นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นหกค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะเสง วันนี้เป็นวันโลกาวินาศหลีกเลี่ยงการมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อน สีอับโชคของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียวเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสราโสโบรสีสอเสือหอหีบรอจุฬาอ่างและหอนกคูกเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำเช่นเดียวกันนะครับคือดอชดาตบตักทอฐานทบโททอบุตรเท่าและนอนเนนเลขมงคลวันนี้เลขหนึ่งเลขสี่และเลขสอง Mindset วันนี้ ปราดรจนาไว้ว่า ใครจะชอบจะชังช่างเขาเถิด เรามุ่งเทิดความดีมีเหตุผล กอบกิจมากยากดูจิตมิตรทุกคน เทพเบื้องบนยังถูกด่า ยิ่งกว่าเรา ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ